เติมพลังตอนเช้าด้วยกาแฟ อืมบ่งั้นมันบ่ตื่นบ่ตื่นพี่น้องเอ๋ยนะถามว่าคนตื่นบ่ตื่น <laughs> แต่สมองบ่ตื่น <laughs> สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์พี่น้องค่ะ อืม วันนี้ก็มาพร้อมกาแฟกับบลูเบอร์รี่เนาะ สามีชงให้ อืมหอนดาดปากพี่น้อง <laughs> อืม อืมมีแสงแดดแต่เช้านะวันเนี้ย เด็กๆบอกว่าจะมาหานะคะ อืม หลานน้อยมาอาทิตย์นี้
All of a sudden the, the momentum starts. We can start setting the show further afield, come from the U K, so
ขอบคุณตัวเองที่ได้ตื่นมาเช้านี้นะ
it means that this
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ อืมทำให้เราเข้มแข็ง ขอบคุณนะคะอืม ที่เรายังมีสุขภาพแข็งแรง สามขอบคุณทุกเช้าเราจะมีพลังนะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่าน เนาะ ที่รักและสนับสนุนยายจ๋า ขอบคุณคำว่าขอบคุณ ไม่เพียงพอเท่ากับความรู้สึกที่ได้จาก เอฟ ซี นะพี่น้องคะฝึกขอบคุณทุกๆวันกับทุกๆสิ่งรอบตัว ทำให้เรามีพลังในยามเช้านะคะ ถึงแม้จะแย่ๆก็บอกว่าขอบคุณนะอืมที่ทำให้รู้ว่าเอออันเนี้ย มันไม่ดีสำหรับฉัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกเช้านะคะ